พี่น้อง ปลาลุงหน่อยปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งตัวใหญ่ ปลาคออีกสองสามตัวปลาดุกอีกตัวหนึ่งครับได้อยู่เด้ได้ได้อยู่ได้ได้กินอยู่ครับนี่ไว้ยังขอมเดี๋ยวปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง <laughs> ปลาปลาเต้นดอกแต่ว่า
<laughs> บัดนี้
เราไปเลยเพราะว่าเราบ่ได้ กับปลาคอหน่อยตัวหนึ่งปลากระปับ เอ้ไหนพยาขอมมือ
โอ้ยตาเลยออกแงปลาออกแงบ่อยแตะวันนี้
มันเป็นแนวไหนคือออกดีครับน้อง
ยังไงมันเป็นสลุมเป็นใบใหม่มันหลายเป็นน่ะ
เอาอย่าง
เอาอยากด้วยแต่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องทุกท่าน ทุกคน ติดตามลุงหน่อยกับพญาขอม เมื่อเจอกันอีกแล้วครับเมื่อนี้ เมื่อนี้มาตึงแหงเขาครับแต่ว่าเมื่อนี้ครึมเด้ เมื่อนี้ครึม แต่ว่าฝนยังมันตกอยู่แต่ครึมซื่อ แรงเด้ครับบ้านลุงหน่อยเขาเจ้าว่านอยู่เขาแต่ว่านแห้งๆไว้ ฝนก็ยังบ่ทันเป็นตะกะลาดอกครับตก ก็ ปักแป๊กปักแป๊กซุ่มๆบ่ทันหงจักเทื่อครับ คุณพ่อขอมไปคุณ เสียวกันแถวนี่แหละครับ ไม้ น้องเสือครับ ซื้อว่าน้องเสือ ห้วยแล้วแต่ว่าว่างน้องเสือ นี่ครับน้องเสืออยู่นี่ นี่น้องเสือ นี่มันห่วยลงมานี่เกินว่างน้องเสือ ไปลุยกันครับมาสองคนคือเก่าแล้วครับเมื่อนี่ <laughs> ก็พอยของ นะครับ ลุยกันครับเบิ่ง จะวางได้ เอาหวัดดีครับพ่อขอม
เออสวัสดีสวัสดี
เอาในห้องมือนี่
เนี่ยลองดูตรงนี้จักหน่อยมันเป็นยังไงนี่ลอง กระเทินมาแล้วต้องลง
เออ
ดูจะเอาตรงไหน
อากาศครึมๆเนาะมือเนาะ
อากาศครึ้มคือฝนจะตกเลย
กะฮ้อนคือเก่า
นั่นน่ะ
ครึมอยู่กะฮ้อน
ร้อน ตรงนี้มันเองลงที่หนึ่งไม่ใช่นี้ตรงลงเองนู้
ตอนนั้นเนาะ
อืมลงเลยรอ
อืมเขาเอาหรือบ่แม่นบ่
เยอะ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 มีใครเอา อืมว่าลง
ไล่มาเรียบร้อยพี่น้อง ยังแต่จะขนขึ้นบ้าน ส่วนมากนี่เป็นจอกครับไม่แต่จอก เออก็มีน้อยเดียว จอก นี่ครับฟังหนึ่งปุ่นฟังหนึ่ง นี่ความก็ลองขึ้น จักสีมีซับเลยครับพี่น้องไปรุ่นกันครับ มง ตัวนี้เนาะเป็นฟัง เขาขึ้นแป้นเออเติร์ดพี่น้อง เห็นปลาคอใหญ่เต้นอยู่ตัวหนึ่ง ตามโดดแต้นบ่ได้เต้นใส่ด่างใส่ตรงนะ สิกินกาแฟก่อนพี่น้องเมื่อย หกเป็นหกเลยครับเทื่อที่แล้วเที่ยงพอดีครับ อาจจะกินกาแฟครับแต่ว่าเขาก็บ่หิวดอก
ใหม่จัง ใหม่กันนะ
หอยจูบหลายๆพี่น้อง หน่วยบ่ใหญ่ ไม่ใช่ขอมใส่แล้วครับพี่น้องไม่ใช่ขอมใส่แล้ว สวบตบหลด
จบ อาจจะเป็นปลาดุกว่าเนี่ยเนี่ยปลาดุกเนี่ย แต่ว่าใบไม้มันหลายพูด ว่า ยืนอยู่ตรงเองนี่จบ โอ้ใบไม้จัง มันได้ปลาอะไรปลาสลิดนี่
ห่วยเลยบ่
ฮะ
ยันห่วยห่วยเลยบ่
อืม ไปหนูไปหาตะของไปโอ้ย หาอยากแต่เรื่องมีทำไมไม่เห็นยังไงหรอกบ้า ถ้ามันไม่พูดไม่ดิ่งไม่ไม่ปรับไม่ปรับนี่ นั่นแหละ วันนี้มันแตกนั่นดู ลายมันออกนั่นดู
พูดบ่ บ้า ไปคักไป
บอกว่า แต่กลางยอ กลางยอแหม่เลยเอง น่านั่น เพราะว่าไม้มันลาย มันไม่ดินไม่ไรนี่ นั่น มามา จบ จบจะนี่ยังเหนื่อย
มา
เห็น
ตายยังวะ
ไม่เห็น
เห็นนะพี่น้อง
เห็นเลย เอ๊ะแค่นี้มันไหน พอนี่
ปลาดุก
นี่ ทำไม
ปลาดุกใหญ่พี่น้อง
อืม
ปลาดุกใหญ่เลย
มันจะเห็นแต่ว่า
นะครับ เอ้ย นี่ละตอนนี้ละมันบ่อน แหกมาแล้วพี่น้อง
อืม
แหกแล้วแหกแล้ว
ไม่เห็นเลย ย่านแต่มันบืนออกเลย
ปลาอี โอ้โห ปลาโจรพี่น้อง
ชวนนี่
เอ้ยงมเถื่อสิพ่อปลาโจรนี่เราสุดหน้าสุดหลังวันออก
<laughs>
หายังพี่น้อง ว่าคอบานนี่ <laughs> โอ้ยยำบ่พอเว้ย
ทำอะไร
บาทสองครับมันหันปลากระสงบาทปลาคอ
อืม
ตึกมันคือบ่ตึกมัน
เออนี่ไม่ไม่ไหวแล้วต้องต้องเอาอืม ต้องเอาให้หน่อยแต่จะวันตามฟัง โอ้นี่มันนัก ขาดด้วยนั่นแหขาดด้วยเห็นไหม เอาให้หน่อยวันตามฟังด้วยกัน มันจะไปไทยกับมันนาเห็นมันไปยังไงกันวะ งมกันนาเห็นศูนย์บางเองไว้พัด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 ตรงนี้ มันเป็นยังไง
อ่าพี่ดอก
ปลาอะไรนะปลาดุกนี่
ข้อบันนี่
นี่
มัดสองตัวนี้
อืม
ครับ พอรวมงามครับ อดอ้วนอดอ้วน เตะปลาบ้างหัน พี่น้องบ่ค่อยใหญ่ มันจะได้บ่ลองมึง สุดแล้ว
มันบ่อนนี่
บ่อนคุ้นๆหน่อยๆมันโตมันบ่อนหรือมัน
อืม
ไม่ถือ จังหวะมันอยู่หันบ่จ้า
นี่เนี่ย มันไปอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้
อยู่แล้วพี่น้องอยู่แล้ว อยู่ครับอยู่แล้ว หยุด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  มักไว้แต่โดนๆพี่น้อง
มันน่ะไม่ยอมไปไหนน่ะเนาะ
บ่ทอโตว่านดอก
ฮะ
บ่ทอโตว่านดอก
นี่
ลุด นั่น <laughs> เซ็ตลุงหน่อยคือเก่าแล้วครับ นี่ละตัวนี้ละพ่อพ่อใหญ่ว่าพ่อพ่อใหญ่พ่อใหญ่ความว่า เราเตะ มันเตะเรานะ
อืมแม่น
ยันแม่นตัวนี้บ่จัก
แม่นแล้วตัวนี้กัน
ลำแตกครับ แตกสามครับ แตกสามแตกสี่พุ่นละ เงาอาลัด เจอแฮปะเขาใหญ่ลุงหน่อยจังเพื่อนละ สองพันคือแนวนี้ครับ ยานมันหลุดมือ <laughs> นั่นครับ
แน่แน่เลยทาง
เจ๋วเลย ได้แล้วครับได้แล้ว แม่นหรอบ่
จักคือคือฉันก็ มันขึ้นเอง ฉันก็มานั่งดูปลา ฉันก็มางอยฉันก็มาขึ้น หัวสีหัวสีขาวๆ แต่แม่นี่ปลาแบบปลาคอย ที่มาขึ้นบนที่หนึ่งนะใช่ไหม โอ้โหตาย
ฮอดไทเหียเหียจะอยู่ไสฮอดพี่บ่
เออวาง นี่ กู กูกลัวนะนะตึงตึงตึง
ปลูกแก่ๆบ่ล่ะติ
เอ้ยทำดู โอ้ยเฮ้ย ทำถูกกว่าแต่หัวปลาเว้ยดูว่า แล้วก็อะไรขวดอะไรนี่ขวดยาอะไรเขา ขวดยาอะไรเขาอะ ขวดแต่ปลาเว้ย มีแต่หมายนะคัน
สู้แล้ว
สูนเนี่ย สูนมันสูนนี่เลยไม่เห็นแหละ
สิพากันขึ้นแล้วครับพี่น้อง ค่ำล่ะ
ฮะ
สิพากันขึ้นแล้วล่ะมัน ค่ำแล้วล่ะไปเบิ่งว่าผู้ใดหมานบ่
นั่นแหละ
ทีเนี่ยพ่อใหญ่ขอม บ่บ่ค่อยได้เลยครับ
ออกเลย
<laughs> พี่น้อง ปลาลุงหน่อยปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งตัวใหญ่ ปลาคออีกสองสามตัวปลาดุกอีกตัวหนึ่งครับได้อยู่เด้ได้ได้อยู่ได้ได้กินอยู่ครับ นี่พ่อใหญ่ขอมเดี๋ยวปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง <laughs> ปลาปลาเต้นดอกแต่ว่า
เฮ้ยปะเต้น
เราไปเลยเพราะว่าเราบ่ได้ ก็ปลาคอหน่อยตัวหนึ่งปลากระปับ เอ้ยไหนพ่อใหญ่ขอมมือ
โอ้ยตาเลยออกไงปลาออกไงบ่อยแจ้วันนี้
มันเป็นแนวไหนคือออกดีครับเนาะ
ยังไงมันเป็นสนมเป็นใบไม้มันหลายเป็นน่ะ
เอายาก
เอาอยากด้วยแต่ก็เหยียบพลุ่มพร่ำพร่ำเหยียบทั้งนี้แหเปิดทั้งนู้นเหยียบทั้งนู้นแหเปิดทั้งนี้ก็ออกทั้งแดดปลามัน
เออ
สนมมันเป็นสนม
มันเป็นสนมหลาย
สนมหลายเป็นผีผาผีผาผีผา
อย่าพูดหน้าพูดหลังเนาะ
นั่นแหละ มันเอาไม่ได้
เอายาก
แหก็ลอยไปลอยมาอยู่แหก็โอ้ย
อืม
ไม่เป็นท่าเลยไม่เป็นท่าแล้ววันนี้พอพอพอได้อยู่ได้กินพอได้กิน
เอ ก็ได้อยู่พี่น้องลุงน้อยได้อยู่แต่ว่าพ่อใหญ่ขอม
หน่อยเป็นทว่าวันนี้ไม่ไม่หมาน
เออก็ได้ ลุงน้อยก็เลยให้เพิ่น เมื่อกินน้ำ สรุปแล้วว่าก็ได้กินทั้งสองคนแหละครับแบ่งกันแล้วก็แบ่งให้เรานั่นแหละมันแบ่งกันแล้วดอก ก็ได้อยู่ ก็นี่แหละครับ เหลือแต่ห่วยนี่แหละครับมันสิเลิกแน่
มันลึกแน่พอได้หมุดได้ไอ้เบิ่ง
เออมันสิเลิกแน่เพียงเอิกเพียงแอวอยู่เลิกห่วยแต่ว่าห่วยเทิงๆพุ่นตื่น
ตื่นหมดแล้ว
ไปว่าได้แล้ว
แห้งหมดน้ำ
ก็สิพากันตึกอยู่นี่เนาะไม่ใช่ขอมเนาะจนกลัวฝนสิมาพุ่นเนาะ
เก็บกับฝนจะมานี่แหละลำเลนจะมีแหละเรื่อยไป
เออเล่นไปเรื่อยๆ
เอากิน
เพราะว่า มันก็แรงครับแรงอีดีปีนี่ บ้านบ้านลุงหน่อยแรงอีดี
ฝนไม่ตก
ฝนบ่ตกจักเทื่อ
ตกก็ตก
เอฟซี ว่า
เมื่อคืนนี่ก็ตกเมื่อคืนแต่ว่าตกเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะบัดคืน
เออ เอฟซี ว่าไต่ไต่อึ้งให้ให้เบิ่งแหน่ไต่กบไต่อึ้งให้เบิ่งแหน่ลุงหน่อยว่าซั่น มันมันบ่มีฝนมันมีฝนพี่น้อง คันมีฝนลุงหน่อยก็สิไปไต่ให้เบิ่งอยู่บ่จัก
มันไม่มี นั่น
<laughs>
แต่ถ้าเงินแรงแต่เขาได้มาขายอย่างอื่นก็ใส่กระถางมาขาย
เออทั้งทั้งบ้านลุงหน่อยมันมีก็นี่แหละครับก็ เบิ่งกันไปซะก่อนเรื่องไอ้ตึกแหนี่ล่ะ ก็ฝากพี่น้องขอบคุณพี่น้อง
นี่ไม่ได้เลย
เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านที่เขามาชมมาติดตามลุงหน่อยกับพ่อใหญ่ขอมนี่ล่ะ
นั่นแหละ
ก็ติดตามลุงหน่อยกับพ่อใหญ่ขอมไปเรื่อยๆเด้อขอบคุณหลายๆ
เอาไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆปลาก็จะหาไปเรื่อยแหละ
เออเป็นกำลังใจลุงหน่อยกับพ่อใหญ่ขอมไปเรื่อยๆก็
หากินเท่ายุด กินเท่าฝนตก
คลิปหน้าจึงเจอกันไหมครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
ดำแดด
สวัสดีครับ
สวัสดี <laughs>